ก็โตเป็นวัยรุ่นฉันก็รู้ว่าฉันก็คือตัวตนของฉันเรามีรุ่นพี่ใช่ไหมล่ะเพราะเพราะเราเกิดมาเราไม่โดดเดี่ยวเราไม่ใช่อโลนว่าฉันเกิดมาเป็นกระเทยอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ที่ไหนฉันก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันเป็นกระเทยเออฉันรู้ตัวว่าฉันเป็นกระเทยและฉันไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครและไม่เคยไป พึ่งพาอาศัยใครเราต้องเป็นตัวของตัวเองเราต้องอยู่กับตัวเอง คือเราเราเราคือว่าเหมือนโลกใบนี้เราเราเราเกิดมาเพื่อเพื่ออยู่คนเดียวเราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเราอย่าไปหวังพึ่งใครอย่าเราเราเราอย่าไปทำตัวอ่อนแอ เราต้องแข็งเข้มแข็งต้องสตรองนะ ป้าก็มีพี่น้องทั้งหมดเก้าคนเก้าคนเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยสามแต่เป็นผู้ชายจริงๆเนี่ยสองแล้วป้าก็มาเป็นเพศที่สาม แล้วก็มีน้องมีผู้หญิงเนี่ยหกคนป้าเป็นคนกลางๆเนาะมีพี่สาวสามคนมีน้องสาวสามคน แล้วก็ไอ้ไก่เนี่ยก็เป็นคนสุดท้องเป็นคนที่เก้า บ้านป้ามันก็เลยกลายเป็น สี่เพศตรงตรงกับความหลากหลายทางเพศพอดีคือมีสี่เพศมีทั้งผู้หญิงผู้หญิงแท้ผู้ชายแท้กระเทยแล้วก็ทอม เราเป็นกระเทยแล้วสอนเราสอนลูกเขาเนี่ยลูกเขาจะเป็นกระเทยตามเราหรือเปล่าอันนี้มันไม่เป็นความจริงป้าขอค้านเพราะว่าป้าเป็นครูมายี่สิบห้าปีป้าสอนเด็กนักเรียนไม่มีเด็กคนไหนเป็นกระเทยสักคนการเป็นกระเทยไม่ได้เป็นที่โรงเรียนมันเป็นที่บ้านเป็นมาจากชาติกำเนิดเป็นด้วยจิตวิญญาณที่เขาออกมาจากพ่อจากแม่เขาเองแล้วก็เขาก็ มาผสมกับการเลี้ยงดูในครอบครัวใช่ไหมแต่ป้าเคยศึกษาดูนะว่าเออเขาคิดว่าเออเขาอยากได้ลูกผู้หญิงแต่มันคลอดออกมาเป็นผู้ชายพอเข้ามาเป็นผู้ชายก็มาเลี้ยงดูแบบลูกผู้หญิง โตมาก็เป็นกระเทยแตกสาวทวนทวน ครูกระเทยจะสอนเด็กให้เป็นกระเทยมันมันมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงเพราะเด็กที่จะเป็นกระเทยมันเป็นมาแต่บ้านใช่ไหมล่ะ มันเป็นตั้งแต่แต่ชาติกำเนิดเป็นตั้งแต่จิตวิญญาณของเขามา เป็นตั้งแต่พ่อแม่เขาเลี้ยงดูมา คือคืออาชีพครูมันเป็นอาชีพที่ไม่มีทางเลือกเนาะเพราะว่าพ่อแม่เราอยากให้เป็นครูเออเราก็ไปเรียนหนังสือจบมาก็สอบบรรจุเป็นครูตามที่พ่อแม่เราให้เป็นแต่โดยพื้นฐานในด้านจิตใจแล้วเราชอบความสวยความงามเราชอบแต่งหน้าชอบทำผมชอบจัดดอกไม้ชอบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่ทำอยู่นี่มันเป็นอาชีพในฝันไงเราก็มีความสุขทุกครั้งที่เราทำเนี่ย เนื้อเยอะนะ เมียแต่เมียแต่เพราะแต่สไลเต ก็เมียจรันยายจรันแบบแต่ อย่างนาก็มันเนื้อได้เคลียร์